สวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะครับก็มีข้อมูลนะในส่วนของสินเชื่อเงินสดประจำเดือนกรกฎาคม 65 นะครับผมนะกู้เงินนะครับถูกกฎหมายอนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสมัครได้ทุกอาชีพขอบคุณข้อมูลนะจากทางด้านของธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับผมนะวันนี้ก็รวบรวมนะครับเพื่อให้ท่านลองนะครับศึกษาข้อมูลนะเผื่อสนใจใช้เป็นแหล่งเงินทุนนะครับเพิ่มเติมได้นะครับ อัปเดตกันนิดนึงครับสินเชื่อเดือนกรกฎาคม 65 นะใครที่กำลังต้องการนะครับกู้เงินด่วนกู้เงินฉุกเฉินหรือว่ายืมเงินออนไลน์ผ่านแอปกู้เงินนะครับผมรวบรวมไว้นะสินเชื่อวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นสินเชื่อเงินด่วนกู้เงินถูกกฎหมายครับแล้วก็มีสินเชื่อไหนให้กู้นะครับขออนุญาตเริ่มจากในส่วนของธนาคารออมสินเลยนะครับ ในส่วนของธนาคารออมสินเนี่ยเขายังมีสินเชื่อเพื่อคุณอยู่นะครับสินเชื่อสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ 10,000 บาทขึ้นไปเพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินครับให้การดำรงชีวิตฟื้นฟูอาชีพหลักนะครับในหลังสถานการณ์โควิด -19 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อเดือนนะครับวงเล็บร้อยละ 15 ต่อปีแบบลดต้นลดดอกนะไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับวงเงินกู้สูงสุด 30,000 บาทนะครับระยะเวลากู้เนี่ย2ปีนะครับกู้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 31 ธันวาคม 2565 อันนี้ก็ลองศึกษาข้อมูลกันดูนะครับส่วนในคุณสมบัตินะสินเชื่อเพื่อคุณนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า1นะครับต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้นะครับต้องไม่เกิน 60 ปียกเว้นนะครับเป็นลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐที่ธนาคารคัดเลือกนะครับกรณีผู้ประกอบการอาชีพอิสระเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับ 2 มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนนะสามารถติดต่อได้ 3 ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน 4 ครับเป็นลูกค้าเป้าหมายตามที่ธนาคารกำหนดจำแนกเป็น2กลุ่มดังนี้นะครับลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อนะครับก็จะมีสินเชื่อตามนโยบายของรัฐที่ธนาคารคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยต้องมีประวัติการชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า12งวดและไม่มีหนี้ค้างชำระหรือชำระหนี้ปิดบัญชีแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับเป็นลูกค้าเดิมหรือลูกค้าใหม่นะครับที่มีรายได้ประจำนะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับสำหรับธนาคารออมสินที่ยังมีสินเชื่อเพื่อคุณนะครับอันนี้ก็ต้องลองศึกษากันดูนะสำหรับออมสินก็ยังมีนะครับให้ท่านเข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วก็สามารถนะครับกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับเดี๋ยวในส่วนของลิงก์เนี่ยนะครับเดี๋ยวรวบรวมให้นะครับทั้ง3ลิงก์เลยนะให้กับทุกท่านเข้าไปศึกษาดูนะครับ ต่อมาครับในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะครับผมอันนี้ก็จะมีสินเชื่อ SME Smart Shop เป็นสินเชื่อธุรกิจ SME ครับผมไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันสำหรับร้านค้ารายย่อยพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการเงินทุนครับเพื่อขยายร้านเติมสต็อกเปิดร้านสาขาใหม่นะครับหรือว่าเพิ่มเงินหมุนเวียนในธุรกิจกู้ได้ไม่ต้องมีหลักประกันนะครับผมแค่ใช้แอปถุงเงินหรือว่าเครื่อง EDC กรุงไทยนะครับก็กู้ได้สูงสุด2ล้านเลย วงเล็บอันนี้บสย.ค้ำนะครับระยะเวลากู้ครับไม่เกิน7ปีนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับแสนละ 1,500 บาทต่อเดือนนะครับสอบถามข้อมูลนะครับได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าสามารถโทรติดต่อเจ้าหน้าที่เบอร์ 02 111 1111 ได้นะครับผมนะนี่ก็เป็นสินเชื่อ SME Smart Shop ของธนาคารกรุงไทยนะครับในส่วนของคุณสมบัตินะที่จะสามารถกู้ได้1นะครับเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนิติบุคคลนะครับที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับ2ครับอายุ 20 ปีถึง 65 ปีนะครับ3มีประสบการณ์การทำธุรกิจอย่างน้อย 1 ปีนะครับ4ใช้บริการเครื่อง EDC กรุงไทยหรือว่าแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับและก็5ไม่มีประวัติเสียหายทางการเงินไม่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติเป็นบุคคลล้มละลายนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของธนาคารกรุงไทยที่เขามีช่วยนะครับสำหรับ SME นะครับผมที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นขยายร้านเติมสต็อกเปิดร้านสาขาใหม่อะไรก็แต่ซึ่งก็สามารถใช้แหล่งเงินทุนนะครับสินเชื่อ SME Smart Shop ตัวนี้ได้นะครับผมก็ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะครับหรือว่าเดี๋ยวมีลิงก์เช่นเดียวกันนะครับผมลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะครับแหล่งเงินทุนอีก1แหล่งนั่นเองนะครับขออนุญาตแบ่งปันในส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือเรียกว่าธกส.ซึ่งนะครับก็มีสินเชื่อเช่นเดียวกันนะครับเป็นสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพวงเงินสูงสุดรายละ 100,000 บาทนะครับก็ช่วยต่อยอดประกอบอาชีพของคุณได้กู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ4ต่อปีกู้เพื่อลงทุนครับปีที่ 1-3 นะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ4ต่อปีนะครับแล้วก็ตั้งแต่ปีที่4ถึงปีที่5คิดดอกเบี้ยนะครับเป็นแบบ MRR นะครับยังไงก็สอบถามรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่าท่านสามารถนะครับโทร call center นะครับ02 555 0555 ได้นะครับคุณสมบัติของสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพนะครับ 1. เกษตรกรลูกค้านะครับหรือว่าบุคคลทั่วไป ที่ขึ้นทะเบียนตามข้อบังคับนะครับฉชิง.44หรือว่าสชิง.45เดิมนะครับข้อที่2ครับผมนะเป็นเกษตรกรหรือทายาทเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปครับผมที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนตามข้อบังคับสชิง.44ครับหรือว่าสชิง.45โดยลูกค้าผู้ขอกู้ต้องมีประสบการณ์องค์ความรู้ความชำนาญหรือว่าได้รับการศึกษาหรือว่าฝึกอบรมมาก่อนและมีแผนการผลิตนะครับหรือการลงทุนอย่างชัดเจนนะฮะเพื่อนำเสนอให้กับธนาคารพิจารณาสนับสนุนสินเชื่อตามแผนการผลิตนะครับหรือว่าแผนธุรกิจของผู้ขอกู้ตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโครงการนะครับนี่ก็เป็นลักษณะนะครับของธกส.เขามีนะครับสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพวงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าจะเป็นการต่อเติมนะก็เช่นเดียวกันก็สามารถที่จะนะครับผมนะลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแหล่งเงินทุนตัวนี้ได้นะครับสุดท้ายครับผมเป็นในส่วนของเงิน Thunder แอปยืมเงินของธนาคารไทยพาณิชย์กู้เงินถูกกฎหมายเช่นเดียวกันครับปลอดภัยขั้นสูงรู้ผลทันทีครับรับเงินภายใน24ชั่วโมงครับให้บริการโดย SCB Abacus บริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเปิดให้ยื่นกู้นะสินเชื่อเงินสดตั้งหลักนะกู้เงินด่วนทันใจนะครับสินเชื่อระบบปลอดภัยถูกกฎหมายได้เงินจริงวงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาทครับดอกเบี้ยเทียบเท่า 2.75% ต่อเดือนเบิกเงินทั้งก้อนนะครับหรือว่าเบิกถอนตามใจยื่นกู้ออนไลน์ครับผมไม่มีวันหยุดครับรับเงินใน24ชั่วโมงนะนี่ก็สิ่งที่เขาเคลมนะครับเป็นสินเชื่อเงินสดตั้งหลักนะครับคุณสมบัติของผู้กู้สินเชื่อเนี่ยนะครับก็จะเป็นสัญชาติไทย อายุ 20-65 ปีนะครับทำงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระก็กู้ได้ใช้แค่บัตรประชาชนกับ statement ของธนาคารนะครับก็เดี๋ยวมีข้อมูลนะยังไงลองเข้าไปดูนะครับเป็นในเรื่องของเงิน Thunder แอปยืมเงินของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเอาละนี่ก็เป็นแหล่งข้อมูลนะที่นำมารวบรวมแล้วก็สรุปให้กับทุกท่านนะครับได้ลองศึกษาสำหรับสินเชื่อเงินด่วนนะครับกู้ได้หลายอาชีพซึ่งก็ต้องบอกว่าถูกกฎหมายด้วยนะผ่านจากนะครับธนาคารชั้นนำที่เชื่อถือได้นะครับผมเอามารวบรวมไว้ให้กับทุกท่านนะครับเพื่อสนใจนะเป็นแหล่งเงินทุนที่ช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ละกันนะครับเอาละถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ภาพประมาณนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ